นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบกันนะคะ แล้วก็จะเห็นภาพแผนภูมินะคะ ว่าห้องไหนสอบได้คะแนนเยอะสุดนะคะ แต่ละห้องนะคะ เฉลี่ยกันไป 4 ห้อง 5/2 5/3 และ 5/4 และ 5/1 ค่ะ นะคะ ก็จะไล่มาถึงตรงนี้นะคะ คะแนนที่ตอบถูกต้องเลย 今天星期几 วันที่1เอ้ยข้อที่1นะคะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร ประโยคข้างต้นภาษาจีนคือ ข้อที่1ถูกต้อง 今天星期几 จะตอบ明天ได้ไหม明天ไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้明天คือวันพรุ่ง นี้ 昨天ค่ะ 昨天ยิ่งแล้วไปเลยนะคะ แต่ก็ยังมี6คนนะไปโดนเขาหลอกอีกแล้วนะคะ ตอบ昨天แปลว่าเมื่อวาน 昨天星期几ผิด นะจ๊ะนะจ๊ะโอเค ไปต่อค่ะข้อที่2วันนี้วันอังคารประโยคข้างต้นภาษาจีนคือข้อใดเอ่ยล่ะนักเรียนคะเห็นไหม今天ก็ว่าแล้ววันนี้วันอังคาร星期一วันจันทร์星期二ก็ต้องเป็นวันอังคารคุณดีใจนะคะมีเด็กตอบถูกเยอะมากๆเลย แต่ก็ยังมีเด็กที่ตอบผิดนะคะ ไม่รู้ว่าไปมึนเมาอะไรมาหรือเปล่าหรือว่ากินยา <laughs> ครูยังงงอยู่เลยทำไมสอบ星期三คะ ไอคนนี้ที่สอบ星期二ครูก็ยังไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะว่า明天明天คือพรุ่งนี้อาจจะยังไม่แม่นไอตัวอักษรจีนก็เป็นไปได้ แต่ไอคนที่ตอบ 18 คนนี้คือใคร นะคะยังตามตัวได้ไหมวะห้องไหนห้องนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีใครตอบผิดใช่ไหมนะคะต่อไป ข้อที่3ค่ะ วันพรุ่งนี้วันพุธ อ้าวเมื่อกี้คือเมื่อวานเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยนักเรียนต้องรู้แล้วว่าไม่ใช่今天ดังนั้นไอ้คนที่ตอบผิดไปโดนเขาหลอกแต่คนตอบโดนหลอก 40 คนเนี่ยจำนวน 26% เนี่ยนะคะ ไป今天星期三วันนี้วันพุธเขาถามว่าวันพรุ่งนี้วันอะไร แล้วก็ต้องตอบอะไรลูก วันพรุ่งนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็ต้องตอบ明天星期三ก็แปลว่าวันพุธก็ต้องตอบถูกคือข้อนี้ถูกต้องมา 99 คนจะก้าวหน้าก้าวไกล นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลข 99 นะคะอภินิหารปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับ 99 นะคะโอเคครูก็แซวเล่นนะคะ星期三วันพุธจำได้ไหม星期一วันจันทร์星期二วันอังคารและ星期三ก็คือวันพุธนะคะ明天ก็คือวันพรุ่งนี้ ดังนั้นต้องตอบข้อนี้ทันที ไม่มีการตอบข้ออื่น เพราะว่าตัด choice ไปเลยอีกไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นอะไรคะ เพราะว่าเป็น今天ใช่ป่ะเราไม่ต้องดูเลยกากบาทได้เลยทันทีป่ะไปดูข้ออื่นกันดีกว่า นะคะอันนี้จะได้ตาสว่างนะคะบางคนที่ตอบผิดนะจะได้รู้ตัวเองนะคะอ่ะต่อไปข้อที่4ค่ะถ้าวันนี้วันพุธนะครูมิ้นก็ช่างตีโจทย์เหลือเกินแล้วพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสนะถ้าวันนี้วันพุธพรุ่งนี้คือวันพฤหัสภาษาจีนในข้อใดคือคำที่หมายถึงวันพฤหัสบดีโอ้โหมีเด็กตอบถูก130 คนนะคะ 84.4% นะคะเป็นอะไรที่ปลื้มมากแต่ก็ยังมีเด็กที่ไงคะตอบผิดอยู่อีกปะปายนะคะไม่รู้ว่าอ่านโจทย์หรือเปล่าเขาบอกว่าวันพฤหัสบดีนะไปตอบวันศุกร์อันนี้ก็ผิดแล้วนะคะไปตอบวันเสาร์ได้ไหม星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์ดังนั้น星期六ก็ต้องเป็นวันเสาร์อันนี้วันเสาร์นะ星期六อ่ะเลข6อ่ะ นะคะวันเสาร์จ้า แต่ว่า星期五ก็คือวันศุกร์สอสลาเห็นไหมศุกร์จุดนะคะ นะให้มันรู้กันไปสินะคะอ่ะต่อไปนะคะ นักเรียนบอกตื่นเช้ามาฟังข้อสอบครูมิ้นเนี่ยนะคะได้ความรู้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ ไปชมต่างประเทศดีกว่าเมืองจีนเป็นยังไงนะคะโอเคจินเทียนจีเย่จีห้าวเนาะจินเทียนจีเย่จีห้าวเนาะมีความหมายว่าวันนี้วันอะไรนะจ๊ะอ่ะคนที่ทำข้อสอบเขาต้องอ่านโจทย์ดีๆจากประโยคดังกล่าวถ้าวันนี้วันอะไรเขาถามประโยคนี้ใช่ไหมหากวันนี้วันที่8กุมภาพันธ์ สังเกตนะหากวันนี้เป็นวันที่8กุมภาพันธ์ ภาษาจีนที่ถูกต้องคือข้อใดและก็ยังมีเด็กตอบถูก 99% ครูปลื้มมากแต่ก็ยังมีเด็กที่ตอบผิด ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตอบผิดนะคะรีบไปไหนนะคะวันที่8เธอก็ต้องดูเลข8สิจ้าปาแปลว่า8นะปาแปลว่า8อันนี้สือแปลว่าอะไร10ปาเนี่ยคือเลข8ใช่ปะ อ่ะอันนี้ก็สือนี่ก็เป็นเลข10มันก็ผิดอยู่แล้วปาเนี่ยเป็นเลข8อ่ะอย่างน้อยคนที่ตอบอันนี้ยังพอไปได้แต่อันนี้เนี่ยมันคืออะไรคะ27คนเนี้ยนะคะไอ้28เนี่ยครูยังพอเข้าใจแต่ อันเนี้ยตอบไปได้ยังไงเลข10นะคะอันนี้เดือน2เหมือนกันไหมเดือน2ก็คือกุมภาพันธ์อันนี้ก็เดือน2กุมภาพันธ์เดือน2กุมภาพันธ์แต่นักเรียนต้องสังเกตสิคะหมิงเทียนแปลว่าพรุ่งอะไร พรุ่งนี้ tomorrow TM พรุ่งนี้ แต่ครั้นี้คือแบบเป็นไงคะอันนี้คือวันนี้จินเทียนนะ now ก็คืออะไรคะวันนี้ปัจจุบันแล้วเขาบอกว่าถ้าวันนี้วันที่8 tomorrow ตัดทิ้งเลยค่ะอีกนี้ก็ตัดทิ้งเลยวันที่10ไม่ใช่ตัดช้อยก่อนเห็นไหมและนักเรียนก็เลือกทันทีเลยตอบข้อที่1จินเทียนเย่ปาฮาว เห็นไหม今天แปลว่าวันนี้二月กุมภาพันธ์8号วันที่8กุมภา เอา4กุมภาเดือนที่2ไงเราก็ต้องเลือกเลข2ใช่ไหมที่คุณจุดเนี่ย ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็8เนี่ยจบ เนี่ยคิดอะไรมากคะ99ยินดีด้วยนะคะ คุณไปต่อนะคะอ่ะต่อไปข้อที่6ในตี้ริวถีค่ะคุณจะเฉลยอย่างรวดเร็วแล้วเราจะไปชมบรรยากาศกันนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงหลังดีไหมนะคะ มีความสุขสนุกสนานกันไปนะคะ จะใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ อีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ใช่ไหมแต่นักเรียนอาจจะได้เจอครูแค่สัปดาห์นี้ไม่ก็ถึงสัปดาห์หน้านะคะซึ่งครูก็เลยอยากจะอธิบายเฉลยข้อสอบไปเลยนะคะอ่ะมา115 คนเป็นอะไรที่ครูปลื้มมาก 74.7%นะคะ สถิติต่อไป这是什么这是什么这แปลว่านี่นี้是แปลว่า เป็นอยู่คือ is am are 什么แปลว่าอะไร这是什么นี่คือความหมายว่าอย่างไร นี่คืออะไรถูกต้องแล้ว จะไปตอบนั่นได้ไหมนั่นก็คือหน้าค่ะลูกหน้า หน้าแปลว่านั่น หน้าแปลว่านั่น นั่นนั้นเนออานาหน้านั่นนั้น คุณคือใครยิ่งหนักเลยนะคะ คุณคือใคร你是谁你是谁อันนี้แย่มากอีก18คนนี้นะคะ อันนี้คือตกหลุมไปเลยนะคะ อันนี้ยิ่งอยู่ไปเลยคะบนขอบหลุมอยู่นะคะ แต่อันนี้เป็นไงคะโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำนะคะดอกบัวพ้นน้ำแล้วค่ะ นี่คืออะไรเจ๋งมากตอบได้อย่างไรนะคะ อันนี้ตอบได้ยังไงนะคะอ่ะโอเค ถูกต้องเก่งมากค่ะคุณปังเนยเยี่ยมมากนะคะ ไปต่อค่ะไปต่อ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ ข้อที่7ค่ะ那是什么นักเรียนยังอยู่กับครูไหมคะส่งเสียงหน่อยแล้ว ยังอยู่ไหมคะ นะคะ那是什么อุ้มอยู่ไหมคะอุ้มธนกรก้านแก้วอยู่ไหมคะธนโชติอยู่ไหมคะบุษดีอยู่ไหมไททันอยู่ไหมคะกระเป๋ากระปูนะคะนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรทำไมถึงตอบข้อนี้แล้วก็ตอบ108คนนะคะเลขสวยแต่ก็ยังมี22คนและ24คนที่ตอบผิดนะคะมันคุณชอบอะไรอ่ะชอบมันคือสีฮวนไม่ใช่หรอที่ครูเคยสอนน่ะนี่คืออะไรก็คือเจ้าชื่อเสมออีประโยคข้างต้นข้อที่6เมื่อกี้ไงแสดงว่าไอ้22คนเนี่ยมันคือคนที่ตอบผิดตั้งแต่ข้อบนละแล้วก็ข้อล่างด้วย นะคะก็เลยคือ那是什么แปลว่านั่นคืออะไรนะครูก็สอนอยู่แล้วนะคะเนี้ย มันไม่น่าจะผิดเลยอ่ะต่อไปค่ะข้อที่8 这是书นะคะ这是书ทำไมถึงตอบอะไรกันคะเนี่ยตอบได้ไง33คนและ27คนมันคืออะไร นั่นคือหนังสือครูอันเนี้ยครูยังพอเข้าใจแต่อีดินสอเนี่ยคืออะไรเพราะว่าซูเนี่ยแปลว่าหนังสือหนังสือหนังสือนักเรียนฟังนะถ้าสมมติช้อยมันให้อย่างนี้มาหนังสือ2ข้อแต่ว่าดินสอ1ข้อเราต้องตัดดินสอทิ้งทันทีเลยเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่铅笔铅笔แปลว่าดินสอนะคะเชียน เชียน เชียนปีแปลว่าดินสอค่ะลูก ใช่ไหม นะคะเชียนปีปีแปลว่าปากกาหรือว่าดินสอนะคะมีเชียนปีก็คือแปลว่าดินสอ ดินสอปีแปลว่าปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะในที่นี้แต่ว่ามันไม่ใช่มันคือซูแปลว่าหนังสือลูกแปลว่าหนังสือค่ะดังนั้นนี่หรือนั่นนี่หรือนั่นต้องมาวัดความจำกันแล้ววัดความรู้กันแล้วดังนั้นต้องตอบข้อที่1ค่ะ这是书这是书เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนซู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  นะคะ这是书แปลว่านี่คือหนังสือค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะต่อไปอันนี้เห็นไหมถ้าใครตอบอันนั้นได้ก็ตอบอันนี้ได้อีก99คนที่ตอบถูก นะคะแต่ครูงงนิดนึงอ่ะแต่ขอครูขอพูดหน่อยนะคะข้อที่8นะคะทำไมตอบถูก94คนนะคะแต่คนที่ตอบถูกนะไปต่อไม่ได้นะ ไปต่อได้ไหมไปต่อได้ไหม เนี่ยยังมี99คนทำไมไม่มีเอะใจกันเลยหรือนะคะอันนี้ก็สมุดสมุดไม่เกี่ยวเลยสมุดคืออะไรคะเปิ่นค่ะ ครูสอนแล้วเปิ่นแปลว่ารากหรือว่าแปลว่าสมุดนะคะเปิ่นนะคะหนังสือคือซูค่ะอักษรจีนตัวนี้ค่ะแปลว่าหนังสือเห็นไหมข้างบนนะที่ตอบถูกนะคะดินสอปากกายิ่งแล้วเลยครูบอกว่าปี นะคะใครตอบปีมีไหม นะคะจะไปเป่าปีพระไพมณีนะคะเรียกพระมหาเพระแม่ อะไรนะพระนางอะไรนะสีเสื้อสมุทร เอาเข้าไปหน้าชื่อปีจ้ะไม่ได้ไปเป่าปีนะจ๊ะ มันก็ต้องตอบอะไรคะลูกปีแปลว่าปากกาดินสอนะคะหน้าชื่อปีหน้าชื่อปีมีความหมายว่า อะไรคะนั่นคือดินสอหรือว่าปากกานั่นเองนะคะมันแปลว่าปากกาหรือดินสอก็ได้ไปต่อมาไปต่อปะนะคะ <laughs> อยู่นานแล้วเดี๋ยวแบบว่านักเรียนจะตื่นเต้นอยากจะดูคลิปวิดีโอแล้วนี่คือสมุดคราวนี้เปิ่นจือไงครูบอกไปแล้วเปิ่นจือแปลว่าสมุดนักเรียนก็รู้คำว่าปีใช่ไหม คำว่าสูใช่ไหมดังนั้นนักเรียนก็ต้องรู้ว่าไอ้นี่มันไม่เกี่ยวอ่ะเปิ่นจือเนี่ยมันไม่ได้มีในบทสนทนาหรือเปล่าถ้ามันไม่มีนักเรียนก็ต้องตอบข้อนี้เจ้าชื่อเปิ่นจือ92คุณยินดีใจด้วยนะคะที่ได้ไปต่อ แต่ก็ยังมีคนที่ตอบผิดปะปายนะคะ เนี่ยดูซินะคะ น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ก็ข้อนี้ก็ถามว่านะตอบมาเรื่องวัดศัพท์กันเลยทีเดียว ถ้าไม่รู้ศัพท์เนี่ยก็ตอบไม่ได้เห็นไหมนะคะเปิ่นจื้อปีซูเจ้าซื่อซูนะคะ โอเคไหมโอเค เออ นะคะ ข้อที่10ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะผ่านเลยผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเด็กบอก <laughs> ผ่านได้แล้วค่ะครูผ่านได้แล้วค่ะนะคะอ่ะต่อไปข้อที่11十四十อ่ะไม่ใช่十四อันนี้十一十一十一แปลว่า11นะคะ十一ไม่ใช่十四十四จะเป็น14อ่ะมาละ他们ก็คือพวกเขาอ่ะแล้วพวกเขาไหมถูกต้องพวกเขาไหมโอเคเก็บไว้ก่อนพวกเธอผิดเลยจบและไอ้18คนนี้ก็ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วนะคะพวกเธอต้องเป็นหนี่สิหนี่แปลว่าเธอเราเรียนกันมาบ่อยแล้วเนาะหนี่มนใช่ปะ หนี่แปลว่าเธอวอแปลว่าฉันวอฉันหนี่เธอนะคะหนี่มันก็ต้องแปลว่าพวกเธอแต่ก็ยังมีคนตอบอีก18คนนี้นะคะไม่เข้าใจแต่ยังน้อยครูก็ดีใจนะคะที่มี121个人นะคะ121คนที่ตอบถูกนะคะ对了นะคะ他们是谁谁แปลว่าใครอ่ะ ใครเนาะพวกเขาคือใครนะพวกเขาคือใครเนาะนะคะ他们是谁他们是谁นะคะพวกเขาคือใครคะตอบถูกครูก็ยังดีใจด้วยนะคะอย่างน้อยมีเปอร์เซ็นต์เยอะมีเปอร์เซ็นต์เยอะอะต่อไปก็โอ้โหครูก็ยังดีใจอีกเหมือนเดิมนะคะ100กว่าคนเลยนะคะถล่มกันเข้ามาถล่มกันล้านกันเข้ามานะคะ100กว่าคนก็ต้องตอบพี่สาวใช่พี่สาวนะจ๊ะไม่เหมยแปลว่าน้องสาวแต่อันนี้อ่านว่าอะไรคะ พี่สาว J G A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  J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  แปลว่าพี่สาว พี่ชายได้ไหมไม่ได้อันนี้เกอเกอ เกอเกอคือพี่ชายนะคะ เกอเกอคือพี่ชายเมยเมยแปลว่าน้องสาว เมอเอยเมยเมอเอยเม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 ย เมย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 แปลว่าน้องสาวนะเจเจคือตัวนี้ค่ะ แต่บางคนสับสนระหว่างน้องสาวกับพี่สาวผู้หญิงเหมือนกันไงคะอันนี้ก็ผู้หญิงค่ะครูแต่มันแตกต่างกันยังไงคะถ้าพี่สาวมันจะสูงกว่าน้องสาวมีการวัดระดับความสูงอีกหนึ่งตัวสูงกว่าน้องสาวค่ะปึ๊บ แต่ว่าถ้าน้องสาวเป็นไงคะชอบเต้นระบำค่ะ กระโปรงบานเป็นตัวนี้ค่ะ เมยเมยนะคะ เกอเกิดอย่างที่แล้วไปใหญ่เลยมีใช้ปากในการกินในการสื่อสารออกไปทำมาหากินนะคะ เป็นพี่ชายนะคะนำทีมนำครอบครัวนะคะ เกอเกิดนะประมาณนี้นะคะ นักเรียนดังนั้นมันจะต้องไม่มีใครตอบผิดนะ แต่ครูก็ยังแบบพอเข้าใจนะอาจจะมึนเมานิดนึงนะคะสับสนระหว่างน้องสาวพี่สาว แต่พี่ชายเนี่ยสุดๆเลย 21 คนนี้ผิดแน่นอนอันนี้ก็ผิดแน่นอนนะคะ โอเค เจ เจ ค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ข้อที่ 13 ฉือซานค่ะ ข้อที่ 13 เราจะได้มีเวลาดูคลิปวิดีโอ เอาไปข้อที่ 13 มาซูมซูมซูมเข้าไป นักเรียนเห็นชัดไหมคะ ไม่เห็นบอกครูได้นะคะ ครูขอเปลี่ยนสีบ้าง อ่ะ โอเค ทาเนี่ยมันแปลว่าเขาผู้หญิง ในที่นี้เนี่ยภาษาจีนเนี่ยนะคะ เขาให้เป็นศัพท์คำอันเนี้ยใช้กับเพศหญิงหรือว่าเพศที่เป็นประเภท2ก็ได้ หรือตอนนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเพศหญิงเพศชาย แต่ถ้าสามารถชี้เฉพาะได้ ชี้เฉพาะใช้กับเพศหญิงเท่านั้นจะดีที่สุดนะคะเพศหญิงคือใครก็คืออะไรคะ พวกเขา เขาเอาเขาค่ะ ไม่มีพวกนะ เขาคือใคร เขาคือใครเนาะ เขาทำอาชีพอะไรนี่จบไปเลยค่ะ คุณคือใครนี่จบไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดต่อเลยตอบข้อหนึ่งทันที แค่ตัดช้อยคุณก็ตอบได้แล้ว อีก 90 คนเนี่ยฉลาดมากนะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยตัดช้อยได้ง่ายมากเลยนะคะคราวนี้เขารู้คำศัพท์แล้วว่าพวกเขาคือใคร他是谁他是谁谁นะคะ แปลว่าใครนั่นเอง เห็นปะตอบง่ายมากนะเนี่ยถ้านักเรียนรู้เคล็ดลับในการตัดช้อยอ่ะต้องรู้คำศัพท์ด้วยนะคะ ต้องรู้คำศัพท์ ถ้าไม่รู้คำศัพท์ทำไม่ได้ใช่ไหมแต่จริงๆ ถ้าไม่รู้คำศัพท์นักเรียนก็ทำข้อนี้ได้ค่ะ ข้อที่ 14 ใช่ มันต้องมีพยางค์เดียว ใช่ไหม แต่อันนี้มันมี2พยางค์อ่ะ มันก็ต้องตัดข้อนี้ออกไปก่อนเลยอ่ะแล้วเหลือแค่2ข้อ อันนี้ไม่เป็นไร3พยางค์ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้มันกี่พยางค์คะลูก2พยางค์ปู่ชื่อ ปู่ชื่อปออูปูปูซืออือซือซืออือซือซือปู่ซื่อแปลว่าไม่ใช่ ถูกต้อง100กว่าคนเนี่ยฉลาดมาก มีไหวพริบปฏิภาณแต่อันนี้เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยไปตอบตรงนี้เนี่ยนะคะครูก็ ยกโทษให้ละกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยหนักนะคะใช่เนี่ยมันคืออะไรคะชื่อ ตัวเดียวพยางค์เดียวคำว่าชื่อตัวเดียวไม่มีปู่ชื่อ ชื่อแปลว่าใช่นะคะชื่อแปลว่าใช่ แล้วไปตอบปู่ชื่อแปลว่าไม่ใช่มันถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าไปตอบปู่ชื่อแปลว่าใช่ มันเกี่ยวไหมตรรกะมันมีไหม17 คนเนี่ยอยากจะเห็นโฉมหน้า นะคะ อยากจะเห็นโฉมหน้า อย่าให้ครูพูดนะคะ นะคะอ่ะมาเข้าใจยังคะว่าปู่ชื่อแปลว่าอะไรคะไม่ใช่ ตอบข้อนี้ค่ะข้อที่หนึ่งปู่ชื่อ ไม่ใช่ชื่อใช่ไม่เป็นไรคือปูเคอฉีค่ะนักเรียนปูเคอฉี ปูเคอฉีแปลว่าไม่เป็นไร นะคะไม่เป็นไรครูให้อภัยนะใจร่มๆนะแล้วรู้เฉลยแล้วนะคะใครตอบถูกก็ดีไปใครตอบผิดจะได้รู้ตัวเองว่าเป็นไงคะโอ้ไม่เข้าใจนะคะไม่เป็นไรจำไม่ได้นะคะจำศัพท์ไปได้นะคะโอเคไหม นะคะปะไม่เป็นไรนะคะมันผ่านไปละให้มันผ่านไปนะคะ <laughs> เทอมหน้าตั้งใจเรียนใหม่เทอมหน้าแก้ตัวใหม่เทอมหน้าทำให้ดีนะคะอ่ะต่อไปหวางกับหลินนะคะแซ่นามสกุลของคนจีนภาษาจีนเรียกว่าอย่างไรนะคะออกเสียงตัวอักษรจีนสองตัวเนี้ยว่าอย่างไรนะคะ อันนี้ถ้าเราครูบอกแล้วว่ามันเกี่ยวกับต้นไม้ก็คือหลินอันนี้คือหวางอันนี้ความจำล้วนๆนะหวางกับหลินนะนี่คือแซ่นะที่อยู่ในบทสนทนาที่ครูสอนไปนะบทที่เท่าไหร่คะจำได้ไหม นะมันออกสอบนะจ๊ะเนี่ย105คนถือว่าฉลาดตอบนะคะยังก็ยังมีคนที่สับสนข้อมูลอยู่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคราวนี้รู้คำแปลแล้วนะหวางเนี่ยแปลว่าอะไรคะ กษัตริย์หรือว่าแปลว่าอะไรคะแซ่หวา หลินหลินแปลว่าป่าไม้ ป่าไม้อะไรที่เกี่ยวกับป่าไม้ธรรมชาตินะคะ เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะไม่โดนเขาหลอกแล้วนะต่อไปข้อที่16ค่ะ ข้อที่16การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเข้าสุภาษิตจีนตรงกับสุภาษิตไทยที่ถูกต้องคือข้อใด ที่ถูกต้องคือข้อใด อันนี้ซีเหวอูจื่อจิ้งอันนี้เป็นอะไรคะ จิ้งตีจือวาจิงจิงติจิงถีจือวานะคะสั้นโยสั้นเป้าทำดีได้ดีผิดเลยอันนี้เกี่ยวกับวาวาก็คือกบ กบเกี่ยวไหมกบไม่เกี่ยวซีเหวแปลว่าเรียนรู้ไงที่ครูสอนสังเกตคำสิ อู่แปลว่าไม่มีจื่อจิ้งแปลว่าไม่สิ้นสุดค่ะลูกคำว่าจื่อจิ้งเนี่ยมันเดาได้ไหมเดาได้ก็13คนนี้เดาถูกเรียนถูกมีความรู้ในองค์ความรู้ในหัวสมองตอบถูกค่ะที่เหลือเป็นไงคะกบคอมในกะลาและทำดีได้ดีค่ะตอบผิดค่ะแปล นะคะแต่ก็ยินดีกับคนที่ตอบถูกแล้วก็ให้อภัยคนที่ตอบผิดนะคะ โอ้โหนะคะ เราจะได้รู้คำศัพท์นะคะครูนี่แบบ มันไม่น่าจะมีใครตอบผิดนะอะไรเงี้ย94 คนค่ะเขาถามว่าสั้นเหยวสั้นเป้าคือสุภาษิตที่ตรงกับสุภาษิตไทยในข้อใดคะสุภาษิตจีนนี้สั้นเหยวก็คือทำดีมีการทำความดีสั้นเป้าข่าวประกาศออกมาดีก็คือทำดีได้ดีไม่ต้องคิดมากเลยสั้นเหยวสั้นเป้าเขาเล่นอยู่แล้วนะคะแต่ก็อ่ะอันนี้33คนครูก็ยังเข้าใจอยู่นะคะ <coughs> จื้อจัวจื้อโซ่นะคะแต่อันนี้เนี่ยหนักที่สุดหนักที่สุดไปตอบได้ไงการเรียนรู้วิธีที่สุดในเมื่อมันคือข้อที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาข้อที่16นะคะข้อที่16เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะคะข้อที่17สั้นโยสั้นเป้าก็เลยคือทำดีได้ดีนะข้อที่1ค่ะถึงจะถูก ไปต่อดีกว่านะคะ ให้เด็กทำใจกัน นะคะอ่ะข้อที่18ค่ะ18ตอบถูก 95% เอ้ย95 คนนะคะจื้อจั่วจื้อโซ่จื้อจั่วการกระทำด้วยตัวเองจื้อเซ่าก็ได้รับผลของกรรมนั้นต้นทำกรรมอะไรไว้ต้นก็ได้รับผลของกรรมนั้นแค่นั้นเองถ้าเรารู้ความหมายจื้อจั่วก็แปลว่าลงมือทำด้วยตัวเองได้รับด้วยตัวเองก็คือทำกรรมอะไรก็ได้รับผลกรรมนั้นจบปะสั้นเหี่ยวสั้นเป้าไม่เกี่ยวเลยเพราะว่ามันคือข้อที่แล้วเรียนรู้ไว้ดีที่สุดยิงแย่เข้าไปเลยนะคะไม่ได้จื้อจั่วจื้อโซ่ตนทำกรรมอะไรไว้ตนก็จะได้รับผลของกรรมนั้นจื้อจั่วจื้อโซ่จำไว้นะคะดังนั้นนักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนส่งงานนักเรียนเข้าเรียนไลฟ์สดนะคะครูก็พร้อมที่จะช่วยหรือว่าบางคนเนี่ยคะแนนที่ยังไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงเกณฑ์เทอมนี้ได้เกรด4นะ แต่เทอมที่แล้วนักเรียนได้แค่เกรด3เกรด 3.5 นักเรียนอัปดีดตัวเองขึ้นมา อัปดีดตัวขึ้นมานะคะก็ให้เห็นความพยายามนักเรียนก็เลยได้ 3.5 บางคนนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยที่ขยันอยู่แล้วได้เกรด4อยู่แล้วแต่เทอมนี้เธอก็ขยันสม่ำเสมอเนี่ยแล้วเธอก็ตั้งใจเรียนเธอสอบได้เธอก็เกรด4ไปนั่นเองนะคะ นะคะ 1.6 อ่ะไม่ใช่ค่ะข้อที่19ได้106คนเขาถามว่าอะไรคะเนี่ยเขาบอกว่าสุภาษิตจีนนี้ นะคะ <coughs> สุภาษิตจีนนี้ต้องการสุภาษิตไทยอะไรเอาจริงๆนักเรียนถ้านักเรียนไม่รู้ความหมายเลยเนี่ยมันไม่ได้นะอย่างน้อยก็ต้องรู้ความหมายจากอันเหล่าแปลว่าแก่ครูเคยสอนละเหล่าต้าถูซางเปยซางเปยแปลว่าอะไรคะโศกเศร้าหรือว่าเสียใจดังนั้นนักเรียนก็ต้องรู้ว่าอ๋อมันเกี่ยวกับความเสียใจอันนี้ไม่มีที่สุดตัดทิ้งอันนี้เรียวตาตามยิ่งหนักเลยคนที่ตอบ35คนนั้นหนักที่สุดนะคะอันนี้คืออะไรคะหนูลี่แปลว่าขยันขยันก็คือความพยายามไงเดาได้ไหมเดาศัพท์ได้ไหมได้ นักเรียนจริงๆถ้านักเรียนไม่รู้อะไรเลยนักเรียนรู้ค่ะว่าผู้หนูลี่คือไม่ขยันไม่มานะพยายามไงซางเปยก็คือเสียใจแล้วก็เหล่าเหรินก็คือคนแก่คนชราจบปะ เนี่ยนักเรียนก็เดาได้แล้วเนี่ยครูเลยสอนเทคนิคในการเดาให้นะคะแต่จริงๆเนี่ยนักเรียนน่ะจำได้ก็จะดีนะคะไม่ต้องเดานะคะเอาแบบรู้จริงไปเลยนะคะจิงตีจือวาจิงทีจือวาเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ ผู้รู้น้อยเห็นน้อยกบครอบในกะลาเนี่ยถ้านักเรียนรู้นะว่ากบครอบในกะลาไอ้ช้อยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูได้ปะ ว่ามันไม่ควรจะตอบ กบครอบในกะลาเนี่ยก็ตัดช้อยเดียวทิ้งไปเลยครูก็เลยโกรธมากนะคะแต่ครูก็ยังไม่แสดงออกนะคะว่ามันยังมีคนที่ตอบผิดอยู่ก็คือข้างบนเนี่ยครูเสียดายคะแนนกบครอบในกะลาใครไปตอบ นะคะไอ้ข้อนี้เนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยในเมื่อครูแปลให้อยู่แล้วข้างล่างเนี่ยว่าแปลว่ากบครอบในกะลาก็ยังจะอี30คนนี้ก็ยังจะไปตอบ นะคะนะมันก็เลยทำให้เสียคะแนนไปโดยใช่เหตุนะคะนั่นแหละต้องสังเกตนิดนึงนะครูอุตส่าห์แอบช่วยไว้ข้างบนแล้วนะคะส่งซิกแล้วว่าแปลว่าอะไรคะ กบครอบในกะลา จื้อวาจื้อวาวาเนี่ยแปลว่ากบ จำแค่นั้นจื้อแปลว่าตลอดนิรันดร ตีก็คือที่ต่ำต่ำคือใต้ดิน นะคะ จิ่งจิ่งจิ่งอันนี้ก็คืออะไรคะถ้ำหรือว่าบ่อน้ำ ก็อยู่ใต้แต่อะไรนะคะอยู่แต่ใต้กะลาครอบอย่างเดียวเลยคือผู้รู้น้อยเห็นน้อยนั่นเองไม่ไปไหนเลย ไม่พัฒนาตัวเองไม่ออกไปมองโลกที่กว้างใหญ่นะคะ เนี่ยแหละครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเราจะต้องเป็นผู้ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะนักเรียนไม่งั้นจะไม่รอดในศตวรรษที่ 21 นะคะอ่ะเรามาเดี๋ยวคุณจะพาไปชมดีกว่านะคะคลิป YouTube มาคุณจะไปพาไปชมบรรยากาศนะคะพาไปชมบรรยากาศอ๋อเดี๋ยวครูจะ share screen อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะ share screen อีกทีหนึ่ง โอเคมีนักเรียนเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะครูลินจง นะคะอ่ะโอเควันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามีบรรยากาศที่น่าสนใจอะไรบ้างที่อยู่ในมณฑลแน่ นะคะมณฑลเอามณฑลเลยดีนะคะ <coughs> เอาบรรยากาศจีนนะคะเอาปักกิ่งก่อนเลยดีกว่านะคะเป็นเมืองหลวงของอะไรประเทศจีนนะคะเป่ยจิงนะคะครูจะพาไปชมบรรยากาศ นะคะ2022บรรยากาศ นะคะ <coughs> เมืองปักกิ่ง นะคะพาไปชมบรรยากาศแห่งเมืองปักกิ่ง เดี๋ยวจะฟังให้พูด ให้ฟังด้วยว่าฟังรู้เรื่องไหมนะคะว่าเขาพูดว่าอะไร เอาไปดูนี่ดีกว่าสนามกีฬานะคะฉีวี่กวนที่ครูเคยบอกนะคะปักกิ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่นู่นนะคะ2022นะคะเพิ่งปีนี้เนาะปักกิ่งเนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศ
There is a Chinese proverb that states, "Everything is well prepared, especially that which is crucial."
เดี๋ยวไว้ครูส่งลิงก์ให้ คนที่เรียน
Our people are prepared for this moment.
ออนไลน์นะคะไปดูเข้าไปดูเองนะคะตอนนี้เนี่ย
Create the Great Winter Games.
นักเรียน ก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอ3คลิปนะคะไป ก่อน
The Beijing 2022 Master Plan has three zones
จากที่ครูอธิบายเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะ คะเดี๋ยวครูจะเปิด
connected by a high-speed rail and Olympic Lane network, making it efficient for the Olympic family and visitors to travel between zones.
ให้
As the hub of the Games, the Beijing Zone will be the home of the Olympic Park, with the Olympic Village serve as the central point
เป่ยจิงเมืองโอลิมปิก
of the Games.
นะคะแข่งโอลิมปิกก็แข่งที่นี่สนามกีฬาทีวีกวนเป่ยจิงเนี่ยตรงเนี้ยดูสิหิมะตกมันก็ จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน
Competition venues are immediately adjacent to non-competition venues,
เรียนไม่ต้องไปนักเรียนดูจาก แผนผังเนี่ย
accessible and convenient for the Olympic family
นะ
and visitors.
เพื่ออนาคตอาจจะได้ไปก็ได้โตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว
Within close proximity to the Olympic Park
นะคะ แต่ตอนนี้ อากาศมันไม่บริสุทธิ์นะคะนักเรียนไม่ต้องไปหรอกช่วงเนี้ย
are short tracks, stadiums, figure skating, and women's ice hockey venues.